สวัสดีค่ะ เคสนี้อันเอาตัวอย่างงานขยายเอวมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหน้าเนาะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าไม่มีรอยต่อนะคะ โครงสร้างของ pattern ตัวนะคะ ก็คือด้านข้างเนี่ยมี 10 ข้างนะคะ อยู่บริเวณด้านนี้ ด้านหน้านะคะ ไม่เห็นรอยต่อเลยใช่ป่ะ ตัวนี้ลูกค้าขยายเอวอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังค่ะ อันนี้คือส่วนของด้านหลังนะคะ อันนี้คือฝั่งที่เป็นซิปนะ นี่ค่ะ มาดูรอยต่อค่ะ รอยต่อเนี่ยอันนะคะ ต่อจากบริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่เลยเพื่อนๆเห็นรอยต่อไหมเนี่ยค่ะ มีผ้า1ชิ้นที่แทรกเข้าไป อันนี้คือด้านนอกเนาะ นี่คือด้านในค่ะ เพราะว่าตัวนี้ขอบเอวอะค่ะ เขาจะมีข้างในเนี่ยเขาจะมีอัดผ้ากาวด้วย ฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราเนี่ยแทรกผ้าเข้าไปนะคะ เราก็จะมีต้องอัดผ้ากาวส่วนของผ้าตรงนี้ด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ มันจะทำให้ส่วนนี้ค่ะอ่อนนิ่มนะคะ ทรงมันจะไม่สวย ฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าด้านข้างเขามีอัดผ้ากาวนะคะ ความหนาที่เท่าไหร่ตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ ก็คือความหนาจะต้องเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ คือด้านบนเนี้ยอันทำการแทรกผ้าเพื่อที่จะขยายนะคะ แต่ส่วนของด้านล่างตรงนี้ค่ะ เราทำการขยายจากเกล็ดตรงนี้นะคะ 1 เกล็ดนะคะ แล้วก็ขยายตรงกลางค่ะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ขยายตรงนี้ค่ะ 3 จุด 1 2 3 นะคะ ก็เฉลี่ยออกมาเลยนะคะ ก็คือเพียงพอกันกับที่เราค่ะแทรกผ้าเข้าไปตรงนี้พอดีเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูว่าผ้าเนี่ยค่ะเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นปะ เนื่องจากว่าอันนะคะใช้ผ้าในส่วนของขากางเกงนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เอามาตัดขากางเกงด้วยนะคะ คือเวลาที่เราแก้งานเนี่ยเรานะคะจำเป็นจะต้องแก้ตามแบบเดิมของเขาเนาะ ตัวนี้ค่ะลูกค้างานเดิมอะค่ะเป็นงานสอยนะคะ เห็นไหมไม่มีรอยเดินเส้นเย็บอะค่ะ หลังจากแก้เสร็จอะค่ะเราก็แก้ไขตามแบบเดิมของเขานะคะ ก็คือวิธีการคือโพ้งริมค่ะ โพ้งริมก่อนแล้วก็พับทบแล้วก็สอยนะคะ ส่วนผ้าที่เหลือที่เราตัดออกมานะคะอันก็ไปขยายขอบเอวนะคะ ฉะนั้นเนี่ยหลังแก้นะคะ งานมันจะออกมาแบบเนียนมากๆเลย อันนี้ก็คือเป็นชายกางเกงนะคะ ที่เราทำการสอย ส่วนอันนี้ก็คือเป็นขอบเอวค่ะ ที่ทำการแทรกผ้าเพื่อที่จะขยายนะคะ เดี๋ยวอันขออธิบายเหตุผลก่อนว่า ทำไมนะคะ อันถึงไม่แทรกผ้าตรงกลางเนาะ ถ้าเป็นพวกผ้ายีนนะคะ กางเกงที่มันจะมีหูที่อยู่ตรงนี้ค่ะ อันก็จะแทรกผ้าบริเวณตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าตามคลิปอันมาสักพักนึงจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วค่ะ อันจะแทรกผ้าตรงนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นกางเกงผู้หญิงนะคะ แล้วก็เป็นกางเกงเอวสูง ซึ่งบางทีอะค่ะ ลูกค้าเนี่ยจำเป็นต้องใส่เพื่อที่จะโชว์ขอบเอวนะคะ ถ้าหากว่าเราค่ะแทรกผ้าบริเวณตรงนี้มันจะเห็นรอยต่อค่ะ ค่อนข้างที่จะชัดนะคะ ตัวนี้เนี่ยตามโครงสร้างเดิมของแพทเทิร์นนะคะ ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีรอยผ่าตรงนี้อยู่แล้วเห็นไหมคะ เขาจะมีรอยผ่าฉะนั้นนะคะอันก็จะแทรกผ้านะคะด้านข้างตรงนี้ บริเวณข้างๆรอยผ่าตรงนี้ค่ะเราจะได้ไม่ไปเพิ่มแผลนะคะให้กับตัวขอบเอวกางเกงด้วยอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงเนาะด้านข้างฝั่งนี้จะมีซิป มันก็จะยุ่งยากนะคะอันก็จะแทรกผ้าฝั่งนี้แทนนะคะ รอยต่อก็คือจะอยู่ตรงนี้แทน ทุกอย่างค่ะโครงสร้างเหมือนเดิมนะคะทรงไม่เสียค่ะถึงแม้ว่าจะต่อบริเวณตรงนี้นะคะ นี่ค่ะหลังจากแก้ก็ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น อีกเทคนิคนึงนะคะในการขยายเนาะซึ่งในการแก้ทุกๆอย่างค่ะมันก็ไม่ได้มีกฎตายตัวนะคะมันอยู่ที่ว่า วิจารณญาณของช่างค่ะว่าเราจะต่อฝั่งไหนให้ลูกค้านะคะให้งานออกมาเนี่ยมันดูออกมาสวยแล้วก็เนียนมากที่สุดทุกๆอย่างไม่ได้มีกฎตายตัวนะคะแก้ตามโครงสร้างแพทเทิร์นเดิมงานค่ะก็จะออกมาสวยนะคะเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะเอาไปปรับใช้กันนะ